สบายดีพี่น้อง
นี่สำบายอีกแล้วทางนั้น
<laughs> อัดเอาอัดเอาแต่เป็นรถ
ค่ะ
จุดจักรถพี่น้อง
พี่น้องอย่าลืมเบิ่งให้เด้อจะได้ก็ต้องเบิ่งต้องเบิ่งต้องเบิ่งเด
เออบ่เบิ่งก็ต้องเบิ่ง
้ มาฮอดแล้วเด้
พี่น้องบรรยากาศอยู่เทิงดาดฟ้าเบิ่งแหน่
มาฮอดแล้วเด้ อย่าลืมช่องน้อยๆช่องนี้
ป๊าดเขาเพิ่นมางามคักแต่รจนา
สะอ่อนก็มียามเพิ่นถอกเพิ่นเลี้ยงตอนเหลืองๆแหมเนาะ
เอ อ
คือสิเป็นก้อนเป็นงวงอยู่โอ้
คือสิเป็นตาเบิ่งเนาะ บัดเข้าบ้านเฮาแหม เขาหมู่เธอก็สิงามอยู่ล่ะเลาะ
ใครอยู่ใครอยู่ บ่ขี้ร้าย
ๆบัดเข้าเทิงโคกพอน้ำมาโคกมาขาด
เขาอยู่นาก็บ่ขี้ร้ายเสียแต่ว่านาน้อย
โอ้ ย
หาเงิน
เออหน่อยก็เฮ็ดข้าวหลายๆก็เฮ็ดเอาคักๆกันได้หลายคือเก่าล่ะ
พอได้กิน ปี
เอาปุ๋ยมาใส่มันหลายๆ
ถูกรางวัลที่หนึ่งสิซื้ออีกจัก สองไร่อยู่หลายกว่านั้นบ่ได้ดอกบ่ได้นอนวัน โอ้ยมักเลยนะ
บรรยากาศเทิงดาดฟ้าพี่น้องงามคัก
โอ้ยตาบ่เงินบ่ขึ้นอยู่บ่ ลมเย็นช่วยๆมื่นตาก็ขึ้นไปวันเอ้ย จ้า
โอ้ยอิ่มอั่นเทิงพากันกินสังขยาก็อิ่มแหม
กินสังขยาข้างข้าง
เพิ่นแล่นวนอยู่ ลูกติ๊กก็ได้
บ้านที่ ของไต่ของเติ้งไม่สอดสั่นบนสั่นล่าง
มีไล่นอนอยู่ไส
แน่นอน
มานอนในรถน่ะ ก็สินอนได้
เอา มันก็รถ มีแต่ดาบหลายอยู่
แล้วหมุนกระจกลงบ่
เนี่ย แต่เขาเราก็ใส่หมุกที่เจ้า กดแชร์กดไลค์ให้นำเด้อพี่น้องกดโป้ให้นำแหน่โป้ยกโป้ให้นำแหน่ พามาอีกอยู่เขาเลี้ยงสิพามาอีกมาเกี่ยวอยู่ สิเชิญไปอยู่พามาเกี่ยวข้าวซอยเจ้าอยู่ สิพามาเบิ่งวิวงามๆ
บรรยากาศงามคักพี่น้องเอ้ยป่าเขากำลังถอก เขาเพิ่นงามคักนี่ดิ
บรรยากาศได้
แม่เขางามแฮง
ตัดตัดหญ้าออกนำคูแล้วมันจั่ง มาหาบัก
สะออนเขาเพิ่นงาม
ของเจ้าเป็นสีบ่
บ่ มันว่ามันบ่มีน้ำจักเที่ยเนาะ บ่มีน้ำก็มันขาด
น้ำกับขาดกับส่วนของเรา
เออ บ่มีน้ำเพิ่นมาแต่บ่มีน้ำเพิ่นสิงามเพิ่นคู่มาขาดจังซี้
โหลดได้บ่น้อเน็ตเป็นใด
เบิ่งโลดเบิ่งดูนะ ยึดก็สิบ่ได้อยู่บ่ ยึดสูงบ่นี่ เดี๋ยวนี้นั่งอยู่เทิงดาดฟ้าเด้อพี่น้อง นั่งเสริมเย็นจักบาดกัน สร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดบันได
โอ้ย ออกมาได้ไปน้อรถ ค่ะ บ้านเบิ่งจากดาดฟ้าเรียบร้อยแล้ว ช่วงรถจะมา ตามช่องประวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งก็นั่งอยู่ใต้ แต่รอรอ เดี๋ยวเราจะ อยู่หลังบ้านเด้อ สู้ๆแม่ <laughs> โอ้ยพากันกินสังขยามานำทาง <laughs> เอ้าแม่นอีหยังนี่มีฮอดอีกระปูบ่นี่ อีกระปูเฮ็ดขวยบ่นี่
คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง เอา
ย่างเสื่อนกันอยู่ พอหยุดกับแม่ติงกับรจนา ย่างได้บ่นี่
ยังได้อันนี้แล้วแล้ว ไปสำรวจแล้วจะไปเบิ่งดอกเตอรทรงผมมือทั้งนี้ข่อยเบิ่งแล้ว
วาสนาเด้ลงไปได้จักคลิป
เบิ่งแล้ว คลิปเดียว
โอ้ย ตายแล้ว
คลิปเดียวก็พอแล้วพี่น้องพี่น้องคลิปนี้เบิ่ง
เดียวแขนแขน
ได้คลิปเดียวหนึ่งพะนะพี่น้อง งามบ่ห้องน้ำ
เฮียนจังสิเอาบ่
หืม
บ่เอา
มันก็บ่เอามันมีปูนไหมนะมันเป็นปูนมันก็บ่เอาดอก
ไม่เดี๋ยวลงมา
มันเป็นปูนทั้งเทิง มันบ่แม่นสังกะสี
โอ้ยคืองามแต่เจ้าก็ยังได้กรอบลูกเลยพุ่นน่ะ นี่อีหลีเด้ ใช่เอาเฮ็ดจริงเลย จริงเลยเป็นหนักเลย
เออ
เอ้ยอีหลีเจ้าเดี๋ยวจะให้เจ้าเบิ่ง จะถ่ายไปสิเจ้าเบิ่งได้
อันนี้ยืนท่ายื่น ที่หน้าต่างเลยพี่น้องอยู่เทิงบ้าน อีหล่า บ้านพ่อเอกแม่น้อย อาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง